อยากให้ต้นไม้ KPI เติบโตต้องกล้าตัดแต่งกิ่งออกไปบ้าง การนำ KPI หรือ Key Performance Indicator เข้ามาใช้ในองค์กรนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการบริหารจัดการอื่นๆก็ตาม ก็เปรียบเสมือนการซื้อต้นไม้เล็กๆ มาปลูกในบ้านของเรา ตอนแรกก็อาจจะมีไอเดียว่าอยากให้มันเติบโตไปในทิศทางใด แต่เราไม่มีทางรู้ได้ชัดว่ามันจะออกกิ่งก้านสาขาออกมาแบบไหน เป็นไปแบบที่เราต้องการหรือไม่ ก็เช่นเดียวกันกับ KPI ที่เรานำมาใช้เริ่มจากเราอาจจะมีต้นแบบมีแนวทางจากองค์กรอื่นๆมาที่เขาเคยใช้สำเร็จมาก่อน แต่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเหมาะสมกับบริบทขององค์กรเราหรือไม่นะครับ ต้นไม้เติบโตต้องตัดแต่งกิ่ง KPI ก็เช่นเดียวกัน เมื่อวันเวลาผ่านไปต้นไม้เริ่มโตขึ้น เราจะเห็นโครงสร้างที่แท้จริงของมัน บางกิ่งก้านอาจจะดูสวยงามแต่ไม่แข็งแรง บางใบอาจจะเขียวชอุ่มแต่บดบังแสงแดด เราอาจจะต้องมีการตัดแต่งกิ่ง ตัดใบที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง เพื่อให้ต้นไม้มีโครงสร้างที่แข็งแรง และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในบ้านของเรา ในมุมของ KPI ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราใช้ไประยะหนึ่ง2 ปี 3 ปี องค์กรน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่า KPI ข้อไหนบ้างที่ใช้แล้ว work ใช้แล้วดี สะท้อนถึงผลลัพธ์ขององค์กรจริง ๆ KPI ข้อไหนบ้างที่ซับซ้อนเกินไป อาจจะทำให้เราเกิดภาระในการเก็บข้อมูล วัดผลประเมินผลนะแล้วมันก็ไม่คุ้มค่ากับการที่เอามาใช้ KPI ข้อไหนบ้างที่ทำแล้วมันขัดแย้งกันเองทำให้ทีมงานต้องเสียเวลาไปกับการจับผิดการวัดผล ซึ่งไม่ก่อให้เกิดการพัฒนาใด ๆ ขึ้นเลย KPI ข้อไหนบ้างที่ไม่มีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทำไปก็ได้แต่ส่งผลต่อเป้าหมายหลักองค์กรน้อยมาก หรือแทบจะไม่ส่งผลเลย เหมือนกับเป็นการทำรายงานผลงานเฉยๆ องค์กรที่ใช้ KPI มาระยะหนึ่งควรมีกระบวนการในการคัดเลือกตัดแต่งกิ่งของ KPI เพื่อให้มันสวยงามและเหมาะสมกับองค์กรของเรา อย่างเช่น อย่าเสียดายกิ่งก้านที่มันต้องตัดออกไป หนึ่งในความผิดพลาดที่หลายองค์กรทำคือเสียดาย KPI ที่เคยใช้ จึงเก็บไว้ทุกตัวโดยไม่กล้าที่จะตัดออก สุดท้าย KPI กลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ เพราะพนักงานต้องเสียเวลาทำรายงานมากกว่าการพัฒนาผลงานนั้นจริง ๆ ดังนั้นการตัดแต่งกิ่ง KPI มีความสำคัญพอๆกับการสร้าง KPI ขึ้นมา สิ่งที่ควรทำคืออะไร กล้าตัด KPI ที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่า ปรับโครงสร้าง KPI ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กรที่เปลี่ยนแปลงไป แทนที่จะใช้ KPI เดิมๆทุกปี แต่มันก็ไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ หรือว่าเราอาจจะมีเครื่องมืออื่นวิธีวัดอย่างอื่นดีกว่าในเรื่องนั้นๆ ก็เข้ามาแทน KPI ได้ทำให้ระบบการวัดผลมีความคล่องตัวและใช้งานได้จริง ไม่ใช่แบกภาระไปทั้งหมด อยากให้ต้นไม้สูงต้องกล้าตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่นเดียวกันกับการที่เราอยากให้ KPI เติบโต ก็ตัด KPI ที่มันเป็นภาระออกไปบ้าง หากต้องการให้ต้นไม้เติบโตสูงขึ้น เราต้องตัดแต่งกิ่งด้านข้างที่แตกออกไปเรื่อยๆทำให้เสียพลังงานสารอาหารส่งไปเลี้ยงลำต้น การจัดการ KPI ก็คล้ายๆกัน ถ้าอยากให้องค์กรเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ควรจะมีการโฟกัส KPI ที่มีผลลัพธ์สำคัญแทนที่จะกระจายไปทุก KPI ที่ไม่ได้ส่งผลต่อองค์กร แนวทางในการตัดแต่งกิ่ง KPI ข้อแรกก็คือโฟกัสที่ KPI ที่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายองค์กรเป็นหลัก ไม่ใช่วัดทุกเรื่อง ข้อ 2 ลด KPI ที่สร้างภาระให้กับพนักงานมากกว่าการพัฒนาผลลัพธ์ ข้อ 3 ใช้ KPI ที่เป็นตัวขับเคลื่อนที่เรียกว่า leading indicator มากกว่าที่จะไปวัดย้อนหลังที่เรียกว่า lagging indicator ข้อ 4 ปรับ KPI ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงขององค์กร อย่ายึดติดกับ KPI เดิมๆที่เคยใช้แล้วได้ผลเมื่อ 3 ปี 5 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันมันไม่ work ก็สรุปว่าถ้าต้องการที่จะให้ KPI เติบโตไปพร้อมกับองค์กรอย่างยั่งยืน ก็ควรจะมีกระบวนการในการทบทวนตัดแต่งกิ่ง KPI ซึ่งมันเป็นหนึ่งในกระบวนการของการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่สร้างขึ้นมาแล้วใช้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการปรับเปลี่ยน การตัดแต่งกิ่ง KPI อย่างเหมาะสม จะช่วยให้องค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระที่ไม่จำเป็น และสามารถนำทรัพยากรที่มีจำกัดนะไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ องค์กรไหนที่ใช้มาสัก 2-3 ปีแล้ว ลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่า KPI ข้อไหนควรตัดออก เพื่อให้ KPI โดยรวมขององค์กรมันมีความแข็งแรง และช่วยให้องค์กรเติบโตไปในทิศทางที่เหมาะสมได้ ไม่ใช่แค่การวัดเพื่อได้ตัวเลขมาตัวเลขหนึ่งแต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมาย เราควรจะเน้น KPI ที่เป็นแกนหลักขององค์กร และเป็นตัวที่ขับเคลื่อนการเติบโตและการพัฒนาขององค์กรมากกว่า ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับองค์กรไหนที่ยังใช้ KPI อยู่ครับ